เอ
รับบทเป็นเชงโบ
ไม่มีเปรย์หรอว่าบ้านมึงอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
ทำไมน้องจะหลับเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวตาย ใส่เครื่องปั่นนู่น
เอ
กราบโทษดูใจด
เดี๋ยวอาบน้ำน้องหน่อยเออแล้วก็แปรงนะ
ี น้องที
ออกแล้วครับ
่
พระเอกผู้นำทีมงาน
แม่พ่อมานั่งรอ ลูกหลา
เอ
น
เดี๋ยวอาบน้ำนะน้อง
ท่าน ยังมี เยื่อใย
ว้าว
ตามกันไป ทั่วยานก้มกราบกราน ใกล้ ไกล
น้องมีลิเกมาเล่นบ้านเราด้วย
โปรด หนุน นำดำหน่อยนา
ให้ดูลิเกก่อนค่อยนอน
ช่วยเมตตา
อาบน้ำน้องก่อน
ลิเกไทย โลกปัญญา
อาบดี
ดวงใจ รักเลื่อยไป
น้องดำน้ำ
ไม่
ๆเก่งว่ะ
เปลี่ยนแปลง
ขึ้นแล้วบอกลงนะ
เพลงนี้ แต่งเองร้องเองจากใจนะครับ
จะจดจำน้ำใจ
เฮ้ยมีลิเกมาเล่นนะ
ที่มีให
ลิเกที่ไหนวะ
้ ไม่ห่างให้อ้างว้าง วน เวียน
น้องคอปเปอร์น้องอินเมจ
เสียงเหมือนอดิเทพเลย
จะตั้งใจ
รูปร่างคล้ายๆ
รำร้องเพื่อพี่น้อง
นั่นน่ะ
ภาคเพียร
ลูกน้องมาลูกน้องมัน
ยังต้องเร
มีตุ๊กตามาด้วย
ียนต้อง รู้ จงเกื้อกูล ช่วยรักกัน
นั่นแน่ขึ้นบ้านกูด้วย
อย่าเฮหัน
รู้จักเหรอไม่รู้
ให้หดหู่ฝากดวงใจ ทุกอนุ ให้ผู้ดู ใจ ดี
คณะอะไรเนี่ย
รักภูมิจริงอย่าทิ้ง แม่จ๋า
ยืมสองร้อยดิ ตกรางวัลมัน
ลิเก
กูต้องยืมมึงก่อนตอนเนี้ย
ผิวกา วันทาถึงที่ พูดน้อยไป หน่อย อย่าน้อย อย่านิ่ง รักกูมี นานหน่อย
ข้าวอ่ะ
จะทุ่มเท ไม่ทิ้ง
น้องยังไม่ขึ้น
ลูกขอวิ่ง อ่อนไหว ฝากแรงใจ จับจอง ช่วยเจือจุน คูณคำ พวกเราสามพี่น้องอย่าหม่นมองได้ไหม เกิดเป็น ลิเก เท เหลือเกิน ถึงใครเมิน ไม่เป็นไร จะเชิดชู สิน ไทย ให้กล้าวไกล เกลียว กล้าว
ลำสวยด้วยไอ้ตบมือให้ลิเกหน่อยสิ
ลิเกแต่รูปร่างดีวะเฮ้ย
ลิเกสวยนะเฮ้ยอ้าวลำขึ้นบ้านกูอีกเอาไว้ น้องขึ้นมาแล้วมีลิเกมาให้ดูด้วยน้องน้องกูเล่นน้ำเพลินเลย
หลับไปแล้วมั้งน้องอ่ะ
เฮ้ยรูปร่างดีน้องลิเกร้องแล้วน้อง อย่าน้องไม่โหม่จากน้ำเลยวะ
น้องโบนิแก้รับชัยพุทธมครับ
กราบท่านทั้งหลาย เมื่อได้ เว ลา กลับมา วัดป่าเลไร กลับมาให้เห็น มาเล่นให้ ได้ชมกันใน คืนนี้ วัฒนมงคล โดนครบ เก้าสิบ มันจบ เจิดจ้า พระผู้สูงส่ง ดำรงพรรษา คูณคำล้ำค่าสุขี พระธรรมพุทธิ มงคล เหล่าสาธุชนรักใค
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับผมที่มอบให้
ร เจริญกุศล มากคนเลื่อมใส บารมี เชิดชายบองชี หลวงพ่อสะอิง สร้างสิ่งอิ่มเอม ให้สุขเกษ
ขอบคุณนะครับ
ม เหมาะสม วัดวา
ขอบคุณแม่วิลาวันนะครับผม
งามดี มีอุดม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้ำใจที่มอบให้นะครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับที่มอบให้ศิลปินในทีมงานนะครับผม
เริ่มไม่เลยนะครับ ไอ้ต้นน้องยังไม่โมเลย
น้องมึงไม่หลับแล้วมั้ง
น้องลิเกเล่นแล้วน้อง
วัดว่างามดี มีอุดม แสงสว่างร่างคมน้องพี่ บุ้งขอ กราบเท้ากล่าวสุนทร กราบพ่อ อวยพรหลวงพ่อ พรรษาท่านนั้น ยาวนานเถิดหนอ เฟื่องฟูชูช่อ ที่นี่ ถาวรอายุ ดังสุริโย มากด้วยพระโพธิญาณ พิทักษ์หลักธรรม กรรมฐาน เพิ่มพูนบุญทานวิธี ประเสริฐเลิศรัต เป็นหลักนิรันดร์ ให้ชาวสุพรรณ บุรี
ลิเกที่ไหนนะ สวยนะ
สุพรรณครับ
เจทุกวันนะ รูปร่างดี
โปรดฟังวาทะอยากเหมือนพี่อาดิเทพ ไม่มีวงเล็บ
ขอบพระคุณคุณแม่วิลาวันด้วยนะครับ
ความหล่อ ไม่สวยเลอเลอเตอกลัวโดนล้อ เพราะอยาก
ขอบคุณมากครับ
จะหล่อมันฟ้าลุง จะใช้ตัวดำไม่ธรรมดา ให้ต ปัญญาพยุง
โอ้จะให้ตาม
นี่
ไอตัวนี้รำได้ด้วย
มึงติดอะไรมาเต็มหัวมาเลยเนี่ยแม่
เอาลิเกเพชรเยอะ
ได้โปรดมองน้องอิมเม
ลุงลังนะมึงเนี่ย
หนูมีที่เด็ดของดี
ใครแต่งตัวให้มึงเนี่ย
ได้โปรดสงสารบอก เอฟ ซี
เออ
จงช่วยปานีเธอหนอ
ดาวร้ายเหรอ
อยากเหมือนพี่แบ๊ก
น่าดูเว้ย
พี่ภูมิ
อุ้ยพี่อู
แค่นี้ก็ภูมิใจพอ
เอารับรางวัลที่พ่อหน่วย
คอปเตอร์คอปเตอร์
คอปเตอร์แล้วรางวัลนะ
น้องเมดรับรางวัลจากน้องอุ้มเลยครับ
ไอเตอร์ที่ใครให้เขาได้ทุกวี่ทุกวัน
ลิเกมีแม่ลิเกมีแม่ยกเออ
เขามีไม่ยก
ไม่ยกด้วยแม่มัน
แม่มันนี่แหละ
แม่ยก
เออ
ก็เด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้า
เออ
ครับผม
ใช่ใช่
เป็นผู้สืบสานศิลปะลิเกกันต่อไปนะครับ
ครับ
ก็ต้องฝึกตั้งแต่เล็ก